มาสู้โควิดกันแบบไทยๆ <laughs> เมื่อกี้เนี่ยบอกแล้วนะ ขิงเนี่ยเป็นราชา หั่นแช่น้ำร้อนไปแล้วเดี๋ยวก็ดื่มต่างน้ำ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยไปแล้ว ทานไปแล้วเนี่ยกระเทียมสดเนี่ย กินเป็นว่าเลยนะ นี่ว่า ปากจะมีกลิ่น ก็เดี๋ยวก็ กาแฟดำสักถ้วย ผมกินมาเป็นปี กระเทียมสด กระชายสด แล้วอะไรอ่ะ ขิงเนี่ย ดื่มแทนน้ำ เขาบอกว่าระวังนะ เดี๋ยวไตจะพังเอามาเลย ไตผมก็ ตรวจอยู่ด้วย นะครับ ก็ ผมก็เนี่ย ได้น้ำไฮโดรเจนช่วยโอ้โห โอ้แล้วยังมีสปาโอโซนอีก ตัวช่วยเยอะแยะหมดเอา มา น้ำขิงเป็นไง ดูสิ กลิ่นเป็นขิง <laughs> เอา เอา สดเข้าไป กิน น้ำขิงต่างน้ำ แล้วอีกอันนึงโอ้โห เนี่ยแบบไทยๆเลยของผมก็อะไรล่ะเนี่ย โอ้โห ฟ้าทลายโจร อะไรบรรจุ70 เม็ด20 บาท มันเหลือเชื่อ20 บาท โอ้โหเอา ไป มื้อหนึ่งก็5 เม็ด เอาวันละ5 เม็ดพอ ฟ้าทลายโจร เดี๋ยวไป ยาเขียว <laughs> เอาแบบไทยๆเนี่ยแหละโอ้โหไม่ต้องไป ลงทุนไปหา โอ้ วัคซีนอะไรมาแล้วเนี่ยเอาละ เอา อะไรเนี่ยโอ้โหฟ้าทลายโจร กลิ่นมันยากเว้ย ขม โอ้โหต้องรีบกลืนเข้าไปดิมกี้ไม่ดีไม่สำลักนะ ไม่เป็นไร ดูกันว่าผมกับโควิดเนี่ยใครมันจะตายก่อนกัน <laughs> โอ้โห แม่ฟ้าทลายโจรขม เดี๋ยวคนขับรถโอเล่ กำลังไปซื้อยาเขียว ยาเขียวเนี่ยมัน เวลาเราเป็นไข้หวัดนะไวรัส โควิดเนี่ยมันก็เป็น ไวรัสอย่างหนึ่ง ไอ้ไข้หวัดอิสุกอิสัยก็ไวรัสอย่างหนึ่งเดี๋ยว กินแล้วมันไล่ออกไปจากร่างกายไม่ได้เก็บมาไว้ในตัวโอ้ เราต้องสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ ให้มันสนุกสนาน <laughs> ครับมา ท่านไม่ต้องตามอย่างผมนะครับ เพราะว่า ก็สไตล์ผมมันก็บ้าๆบอๆนี่แหละครับแล้วก็มาดูกันแล้วก็ ถ้าผมตายก็คงจะเป็นข่าวนะไม่ต้องมาเผาไม่ต้องเผาแล้วบงสับเปลือมีเขาเผาไป <laughs> ถ้าเป็นผมยังอยู่ก็บอกยังนึกถึงผมว่าเฮ้ย ทิ้งกูลมันว่าบ้าๆบอๆเนี่ยโอ้โหพวก อะไรกระเทียมเนี่ย ว่าได้กระเทียมกินอีก กินเรื่อยไปก็ยัง เผ็ดดี แต่ว่า พวกปากเปิดผมมันชินไปแล้ว ขอให้ปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะครับ <laughs>